สวัสดีครับผม วันนี้มีงานเสร็จ2กระบอกนะครับ มีกำคอล่องนิ้วกับกำคอ กันลื่นนะครับ มีของใครบ้าง เดี๋ยว ไปรับชมรีวิวกันเลยครับผม ไปครับ กระบอกแรกเป็นกำคอล่องนิ้วของคุณวชิระนะครับ ตัวนี้เป็น ครอบไกไม้นะครับ เป็นไม้ประดู่ทั้งลำนะครับ ทำสีด้านกึ่งด้านนะครับ ไกสแตนเลสเซฟนกนะครับ ขอบไกไม้ครับตัวนี้ จับท่อสแตนเลส ปีก50รูเฉลียงนะครับ CNC นะครับ รางเป็นไม้ประดู่นะครับ ชมท้ายครับ แกะเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ ยิงได้ทั้งถนัดซ้ายถนัดขวาครับ ดูรายละเอียดครับ ทรงนี้แบบนี้เลย 2,900 นะครับ ไม่รวมส่งครับผม กระบอกที่สองนี่เป็นกำคอของคุณวิสิตนะครับ ประดู่ทั้งลำนะครับ แกะคอกันลื่น ชมท้ายครับ แกะคอกันลื่นนะครับ ตัวนี้เพิ่มเซฟข้างเข้ามานะครับ มีทั้งเซฟบนและเซฟล่างนะครับ เซฟข้างนะครับ ครอบไกเป็นอลูมิเนียมครับผม จับท่อสแตนเลส ปีกเป็นปีกรูสไลด์ CNC นะครับ 50 เซน รางเป็นรางประดู่ครับ มาชมท้ายครับ ท้ายก็เหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ ยิงได้ทั้งคนถนัดซ้ายถนัดขวาครับ เนียนพอไหมครับ สีนี้เป็นสีกึ่งเงากึ่งด้านนะครับ กำลังนวลๆเลยครับ ลายไม้กำลังชัดๆครับ